สิงโตอังกฤษคำรามไม่ออกครับ ทำได้เพียงแค่เสมอสกอตแลนด์ 0-0 เก็บเพิ่มได้เพียงคะแนนเดียวในแมตช์แห่งศักดิ์ศรีที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนในฟุตบอลยูโร 2020 กลุ่ม D นัดที่ 2 ครับ โดยในเกมเมื่อคืนนี้อังกฤษเปลี่ยนแบ็กสองข้างเลยครับ โดยการส่งลุคชอกับริสเจมมาลงเล่นด้วยการคาดหวังการใช้งานในเกมบุก ส่วนทางสกอตแลนด์ได้คีแรนเทนี่ฟิตกลับมาลงตัวจริง นอกจากนั้นยังมีเจ้าหนูบิลลี่กิลมัวร์ห้องเครื่องอนาคตไกล ลงเป็นตัวจริงนัดแรกให้กับทีมชาติสกอตแลนด์อีกด้วย ผ่านช่วง 10 นาทีแรกทั้ง 2 ทีมยังตั้งเกมของตัวเองไม่ถนัด แต่เป็นทีมชาติอังกฤษได้ลุ้นก่อนครับ จากจังหวะขึ้นโขกโล่งๆของจอห์นสโตน แต่บอลไปชนเสายังไม่ได้ประตู ถัดมาอีกไม่กี่นาทีครับ เกมรับของสกอตแลนด์เหมือนว่าจะเสียสมาธิ ราฮิมสเตอร์ลิงฉกบอลจากสกอตแม็กโทมิเน่จ่ายยัดเข้ากลางให้กับเมสันเมาส์วิ่งเข้ามายิง แต่ว่าบอลมันหลุดเสาแรกออกไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นครับทั้งสองทีมก็ยังยิงกันไม่ได้ ส่วนใหญ่จะมีแต่จังหวะหวาดเสียว แต่ก็ยังไม่คมพอในจังหวะสุดท้าย นาทีที่ 30 สกอตแลนด์ได้จังหวะขึ้นเกม แล้วได้จังหวะยิงทะลุบล็อกแนวรับอังกฤษ แต่เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดโชว์เซฟสุดสวยให้อังกฤษยังรอดพ้นการเสียประตู ในครึ่งหลังนาทีที่ 55 อังกฤษได้ลุ้นประตูอีกครั้งจากการยิงของริสเจม แต่บอลมันก็เหินข้ามคานออกไปครับ ในนาทีที่ 62 สกอตแลนด์เกือบจะได้ประตูอีกครั้งจากลูกเตะมุม ที่บอลตกเข้าทางลินดอนไดส์วอลเล่ด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้ากรอบครับ แต่ว่าริสเจมวิ่งมาโหม่งเคลียร์ออกจากหน้าประตูอย่างหวุดหวิด ในนาทีที่ 63 แกเรธ เซาเกตตัดสินใจส่งแจ็คกรีลิชลงแทนฟิลโฟเดน และในนาทีที่ 75 อังกฤษ ปรับเกมรุกโดยการถอดแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเป้าออกครับ และส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงมาเล่นแทนในช่วงเวลาที่เหลือ แต่ว่าสุดท้ายอังกฤษก็ไม่สามารถทำประตูจากสกอตแลนด์ได้ทำให้จบเกมเสมอกันไป 0-0 แบ่งแต้มไปทีมละ 1 คะแนนครับ และทำให้พวกเขาต้องไปลุ้นการเข้ารอบในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกับสาธารณรัฐเช็ก หลังจบเกมเกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ ถึงฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังของทีมชาติอังกฤษ ที่ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองที่ถิ่นเวมบลีย์ในนัดนี้ว่า ผมคิดว่ามันเป็นคืนที่น่าผิดหวัง เรารู้ดีว่าพวกเราน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับสกอตแลนด์ด้วย เรานั้นยังทำกันได้ไม่ดีพอที่จะคว้าชัยในนัดนี้ หลังจากนี้ต้องมั่นใจว่าเราจะไม่พลาดแบบนี้อีก เรารู้ว่าเราทำให้แฟนบอลผิดหวัง ทีมของพวกเราเป็นทีมที่อายุน้อยมาก บางคนไม่เคยมีประสบการณ์กับความเข้มข้นของเกมและความกดดันมาก่อน นั่นเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา เราต้องปรับปรุงในเกมต่อไปของเรา นอกจากนั้นเซาเกตยังอธิบายถึงเหตุที่ถอดแฮร์รี่เคนออกในนาทีที่ 74 และก็ส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงไปว่า ผมรู้สึกว่าเราต้องการใครที่จะมาเติมเกมจากด้านหลังมากขึ้น มาคัสแรดฟอร์ดทำให้เราได้ ซึ่งจุดนั้นเราต้องพยายามเอาชนะให้ได้ เราต้องตัดสินใจตามสิ่งที่มองเห็น ทางด้านแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนี้เช่นกันครับ ว่าผลเสมอในเกมนี้ถือว่ายุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้ว เพราะสกอตแลนด์เล่นเกมรับได้ดีมากๆ แต่ก็สร้างโอกาสการยิงประตูได้น้อย ส่วนอังกฤษไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่การที่ได้มา1แต้มก็ดีพอที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Kick Off ด้วยนะครับ